วันนี้เนี่ยผมก็จะเดินทางขึ้นกรุงเทพนะครับ พรุ่งนี้ ก็จะร่วมแถลงข่าว กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเรื่องของการท่องเที่ยว เสริมดวงเสริมบารมีรับปีขานท่องเที่ยวแก้ชงนะครับซึ่งเป็นนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผม ได้คุยกับ นายกอบต.หนุ่มนะครับนายก อบต.หนองธงที่ อำเภอป่าบอนนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ นายกอบต.หนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกท่านรู้จักกันดีนะครับเป็น หัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าวง เป็นผู้ก่อตั้งนะครับวงดนตรี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดพัทลุงนะครับค่ายพาราฮัทนะครับเพลงวัวชนเพลงอะไรต่างๆที่โด่งดังเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมาด้วยการปั้นด้วยการสร้างนะครับของ เด็กหนุ่มคนนี้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเขาก็มาเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกอบต.หนองธงนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ย ผมเห็นวิสัยทัศน์ของอบต.หนองธงนะครับก็ขึ้นป้ายตัวโตๆนะครับบอกว่าหนองธงแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ประทับใจ ทั้งคนและธรรมชาติ สัปดาห์ที่ผ่านมาผมคุยกับนายกหนุ่มคนนี้เนี่ยนายกบอกว่าอยากจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่ผมทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนนะครับผมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่แล้วก็วันนี้เนี่ยเชื่อมโยงไปถึงกระทรวง คุยกับรัฐมนตรีจับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วจะขยายไปทั่วประเทศไทยไปภาคเหนือและภาคอีสานด้วยนะครับในนามของทัวร์ทางไทย นักการเมืองหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเห็นแนวทางที่ ผมกำลังทำเนี่ยอยากจะเชื่อมโยงด้วยนะครับอยากจะให้บรรจุ หนองธงเนี่ยอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวด้วยน่าสนใจมากครับท่านผู้ฟังครับ การจะพัฒนา ท้องถิ่นการจะพัฒนาชุมชนได้เนี่ย วิสัยทัศน์ของผู้นำสำคัญยิ่ง ถ้าผู้นำอ่านออก ถ้าผู้นำเข้าใจ ว่าชุมชนของตนเนี่ยมีฐานทรัพยากรอะไรที่น่าสนใจชุมชนมีทุนอะไรที่เป็นของดี ถ้า คนที่เข้าไปเป็นนักการเมือง ถ้าคนที่เข้าไปเป็นผู้นำชุมชน เข้าใจถึงฐานทรัพยากร เข้าใจถึงทุนของชุมชน ก็สามารถที่จะกำหนดนโยบายกำหนดวิสัยทัศน์ในการนำพาชุมชนให้ตรงกับฐานทุนของชุมชน แต่ถ้าผู้นำไม่เข้าใจคำว่าทุนคำว่าทรัพยากรของชุมชนสิ่งดีของชุมชนเนี่ยพัฒนาเท่าไหร่มันก็จะไม่ตรงจุดกับทุนที่ชุมชนมีอยู่อบต.หนองธงมองเห็นทุนของชุมชนได้อย่างน่าสนใจครับไปคุยกับนายกโอนะครับโอพาราฮัทโอ ทิวากรแก้วบุญส่งนะครับนายกหนุ่มนายกหล่อนายกคนใหม่ของอบต.หนองธงนะครับสวัสดีครับนายกครับได้ยินไหมครับท่านนายกครับ
ครับ ได้ยินครับพี่วิชาญครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะครับ
ครับครับ
เมื่อสักครู่นะครับเล่าเกริ่นให้ฟังนะครับท่านนายกติดต่อมาวันนี้เป็นนายกไปนั่งทำงานแล้วหลายวันรู้สึกอย่างไรบ้างจากการเป็นศิลปินนะครับเป็น คนทำเพลงเป็นคนอิสระเป็นคนชอบเที่ยวเป็นคนชอบคิดแต่วันนี้เข้าไปอยู่ในระบบในกรอบของราชการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างครับสบายดีไหมครับ
สบายดีครับก็รู้สึกสนุกดีครับสนุกอีกแบบอีกบริบทอีกบทบาทหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมเปิดค่ายเพลงเปิดโรงเรียนภูบรรทัดเปิดโรงเรียนใต้ต้นยาง ผมก็ชอบทำกิจกรรมเพื่อชุมชนเพื่อสังคมอยู่แล้วครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านเกิดด้วยแล้วก็วันนี้ก็ คือบอกนำเรียนตรงๆว่าผมไม่ได้มีความโหยหาซึ่งเรื่องอำนาจเรื่องให้มีคนเรียกว่านายกอะไรต่างๆแต่วันนี้มีความตั้งใจที่อยากจะไปพัฒนาบ้านเกิดมากกว่าครับวันนี้ก็เลยว่า มีความตั้งใจแล้วก็มีความสุขในการทำงานมากครับผมครับ
ครับวันนี้พี่น้องประชาชนก็มอบบทบาทให้กับน้องโอแล้วนะครับวันนี้ ชาวบ้านเนี่ยก็มอบฉันทามตินะครับให้น้องโอได้ทำหน้าที่ตามสิ่งที่คิด แนวความคิดที่จะมาเชื่อมโยงกับพี่วิชาญที่พี่ทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนทำทัวร์ทางไทยอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีแนวความคิดอย่างไรครับจึงอยากจะมาเชื่อมกับพี่นะครับ
คือในช่วงที่ผมได้สัมผัสกับชาวบ้าน5-6 เดือนที่ผ่านมาตอนออกเดินทางหาเสียงครับผมเจอชาวบ้านมากมายที่เขามีสินค้าในชุมชนมีผลิตกันทำผ้าฮิญาบกันกลุ่มขนมกลุ่มหัตถกรรมอะไรต่างๆและผมถามเขาว่าแล้วเอาไปขายใครเขาว่าเนี่ยพยายามหาที่ขายพยายามไปออกบูธที่ต่างๆโดยการที่รวมตัวกันเองแต่ผมมองว่าในยุค smart city ครับในยุคที่เขาขายของบนอินเทอร์เน็ตกันแล้วในยุคที่สามารถให้คนรับรู้ได้เยอะในวันเดียว แต่ว่าชาวบ้านที่นี่คือส่วนน้อยจะไม่เข้าใจถึงการขายในยุค smart city แล้วก็วันนี้ผมมองว่าที่บ้านผมมีของดีแต่ มีของดีแต่ขาดการตลาด มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แต่ขาดประชาสัมพันธ์ วันนี้ผมเลยคิดว่าติดตามพี่วิชาญมาตลอดเห็นพี่วิชาญก็ทำเรื่องนี้มาตลอดให้ชาวบ้านได้เรื่องปากท้องมาตลอด ผมก็เลยว่าสามารถเป็นไปได้ไหมเชื่อมต่อตำบลหนองธงของผมหน่อย เพราะว่าเรามีของแต่ไม่มี <laughs> คนช่วยขาย มีสถานที่ท่องเที่ยวแต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์ก็เลย อยากจะหาแนวทางร่วมกับพี่วิชาญครับผมครับครับ
ครับผมที่หนองธงเนี่ยนะครับน้องโอบอกว่านะครับมีของดีของดีคือทุนนะครับคือทุนของชุมชน ทุนของชุมชนเนี่ยมาจากฐานทรัพยากรของชุมชนการพัฒนาชุมชนโดยเอาฐานทรัพยากรเป็นที่ตั้งมาเป็นทุนเนี่ยเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าทั่วถึงนะครับจะทั่วถึงแล้วก็ยั่งยืนเพราะว่าฐานทรัพยากรในชุมชนเนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้ได้ฐานทรัพยากรที่น่าสนใจของหนองธงมีอะไรบ้างครับน้องโอครับ
ก็เริ่มจาก เราอยู่ร่วมกันระหว่างไทยพุทธมุสลิม เรามีไทยพุทธประมาณ 60% มีมุสลิม 40% เรามีมัสยิด เรามีวัดวาอาราม เรามีน้ำตก เราอยู่ติดกับ ภูเขาภูบรรทัดนะครับ ที่เชื่อมต่อกับรอยต่อของจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ในเมื่อมันมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ก็นะครับ ก็สิ่งแน่นอนก็คือผลหมากรากไม้อะไรต่างๆ ที่ก่อเกิดขึ้น อย่างเช่น เรามีลูกสละครับ มีสละตัวนี้ประมาณ700ไร่ครับ มีการส่งออกที่ได้คำนวณโดยประมาณก็ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 ล้าน แต่ว่าคนยิ่งปลูกเยอะสละก็ยิ่งราคาตกต่ำเพราะว่าเราขายได้เพียงแค่สละเป็นลูกสด แต่เรา ยังไม่รู้การแปรรูปลูกสละเป็นอย่างอื่นครับ อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ลูกสละ ก็อย่างเช่นว่าสามารถสกัดเป็นสบู่ได้ไหม เป็นไวน์ได้ไหมอะไรต่างๆ ที่ให้ชาวบ้านรับรู้กันโดยทั่วกันอันนี้ครับ แล้วก็อย่างอื่นก็แหล่งธรรมชาติเรามีน้ำตกโตนสตอที่อุดมสมบูรณ์มากที่สวยมาก แต่ว่าวันนี้คนที่เที่ยวอยู่ก็เป็นคนในชุมชน คนภายนอกแม้แต่คนรัตภูมิก็ผมว่าน่าจะน้อยมากที่จะรับรู้ แม้แต่คนที่อำเภอตะโหมดก็ยังไม่เคยมาเที่ยวอันนี้ครับ เพราะว่าเราขาดเรื่องประชาสัมพันธ์ เรามีกาแฟที่เป็นกาแฟที่อายุ100 ปีครับ เรามีทุเรียน200 ปีครับ ทุเรียน200 ปี แต่ชาวบ้านก็ยังเอากาแฟเนี่ยมากินนั่นเอง แต่ว่าคนอื่นยังไม่ได้ชิมรสชาติกาแฟของพวกเราเลยครับ และอย่างนี้ครับที่ผมอยากจะผลักดันให้ชาวบ้านได้ก่อเกิดผลประโยชน์ที่มันมีอยู่ในชุมชนครับพี่ครับ
ครับ น้องโอ เข้าไปเป็นนายกอบต.วันแรกเนี่ยนะครับน้องโอต้องประกาศนโยบายน้องโอต้องแถลงนโยบายนะครับ นโยบายของน้องโอเนี่ยนะครับแยกออกเป็นกี่ส่วนนะครับแล้วก็ เวลาของการทำนโยบายเนี่ยน้องโอกำหนดไว้อย่างไรบ้างครับ
ผมกำหนดเอาไว้นะครับกำหนดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวสังคมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกนายกเขาต้องไปบัตรอยู่แล้วครับแต่เรื่องที่สำคัญที่ผมเพิ่มเติมมาขึ้น คือเรื่องเกี่ยวปากท้องครับเรื่องเกี่ยวปากท้องเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนการมีโรงเรียนทางเลือกอย่างเช่นที่ผมเปิดโรงเรียนมาก่อนคือโรงเรียนดนตรีนาฏศิลป์ศิลปะที่โรงเรียนใต้คนยางและตอนนี้ผมก็กำลังจะเปิดเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับ การเกษตรโรงเรียนเกษตรที่ว่าสามารถทุกคนมาเรียนระบบขายของบนอินเทอร์เน็ตได้เกี่ยวกับผลักดันเกี่ยวกับเรื่องปากท้องเกี่ยวกับผลักดันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจในชุมชนให้ยิ่งยั่งยืนยิ่งขึ้นเพราะว่าเรื่องปากท้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าวันนี้ผมก็ได้วางโครงการแรกผมทำเป็น หนองธงกรีนเวย์ครับตั้งแต่เชื่อมต่อจากสี่แยกป่าบอนมาเลยเข้าไปถึง จุดจรดชายเขาเลยให้เป็นถนนสวยปลูกไทรเกาหลีปลูกต้นไม้ที่สวยงามมากเพราะผมมองว่าปากทางเข้าก็คือประตูบานแรกนะครับที่กำลังจะพาคนเข้าสู่ตำบลหนองธงวันนี้ก็ผมก็เริ่มโครงการแรกไปแล้วครับผมครับ
ครับผม โครงการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับ แล้วก็นำไปสู่การขายสินค้าชุมชนเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ พี่วิชาญทำมา2 ปีกว่าๆขายสินค้าชุมชนเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มาเชื่อมกับท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย2 ปีกว่า วันนี้เนี่ยโตไปเชื่อมกับรัฐมนตรีถึงกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามาหนุนช่วยทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนที่พี่วิชาญทำเนี่ยเพราะเขาเห็นว่ามันเป็นไปได้แล้วมันเกิดขึ้นได้จริงนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรัฐมนตรีก็เลยมาช่วยหนุนเพราะนั้นเนี่ยการที่น้องโอนะครับนายกหนองธงมองเห็นแล้วคิดจะเชื่อมต่อเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจยิ่งก็อย่างที่บอกว่าท่องเที่ยวชุมชนเชื่อมโยงกับการขายสินค้าชุมชนเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดการกระจายรายได้ที่ทั่วถึงมันก่อให้เกิดความยั่งยืนและที่สำคัญเนี่ยชุมชนมีส่วนร่วมชุมชนเกิดความสามัคคีนะครับช่วยกันพัฒนาชุมชนรักษาฐานทรัพยากรท่องเที่ยวชุมชนและการสร้างสินค้าชุมชนเนี่ยมันจะทำให้ชุมชนได้รอบด้านแล้วก็นำไปสู่ความยั่งยืนน้องโอคิดอย่างนี้ไหมครับลองพูดให้ฟังหน่อยว่าอยากจะพัฒนาหนองธงให้มันยั่งยืนเหมือนที่พี่ว่ามาเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ผมมองไว้แบบนั้นครับเมื่อวานผมก็ได้รวมตัวชาวบ้าน อีกรอบหนึ่งในการพัฒนาน้ำตกแล้วก็รวบรวมสินค้าชุมชนแต่ละหมู่บ้านในแต่ละหมู่บ้านเป็นของดีอะไรบ้างและก็ปรับเปลี่ยนรสชาติยังไงบ้างสร้างกลุ่มเลี้ยงปลาดุกล้าแล้วก็ปรุงแต่งรสชาติขนมไข่โบราณขนมจอกหูโรตีกรอบผ้าอียะอะไรต่างๆที่ผมกำลังรวบรวมอยู่เพราะผมมองว่า คือวันนี้ ถึงแม้เราไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาหนุนนำเพราะว่าเราเพิ่งเติบโตเราต้องสร้างความแข็งแรงจากภายในคนในชุมชนพยายามรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างแบรนด์สินค้าและก็ในยุคปัจจุบันในส่วนของผมซึ่งผมเป็นนายกและก็พอจะมีความเข้าใจในเรื่องการโปรโมทประชาสัมพันธ์ทำ production การโปรไฟล์อะไรต่างๆเรื่องนี้ผมก็สามารถ ทำให้ผู้คนที่อยากรับรู้อยากจะชิมรสชาติอยากจะอุดหนุนสินค้าอยากจะมาเที่ยวก็คือผมสามารถเอาสื่อตรงนี้เข้าไป ถ่ายทอดออกไปภายนอกได้ก็วันนี้ผมคิดว่าคือมันถึงเวลาแล้วที่ เราจะเห็น รถขนส่งจะเอาสินค้ามาส่งที่บ้านเราทุกวันวันละไม่รู้กี่สิบรอบไม่รู้กี่ร้อยหลังแต่ว่าวันนี้เป็นได้หรือไม่บอกชาวบ้านว่า ให้รถสินค้ารับสินค้าจากบ้านเราไปส่งให้กับจังหวัดคนอื่นให้คนอื่นกินบ้างวันนี้ผมบอกชาวบ้านว่า เมื่อก่อนจะกินของใต้ที่อร่อยจะกินลูกเนียงลูกตอกินอะไรต่างๆที่ตามฤดูกาลต้องรอเวลากลับบ้านต้องรออาเรียระยอต้องรองานเทศกาลเดือน10แต่สมัยนี้ผมบอกชาวบ้านว่าไม่ต้องแล้วครับคือทุกอย่างสามารถส่งได้ทั่วประเทศและก็ทุกอย่างค้าขายแม้แต่มีสตอดองอยู่เราสามารถซื้อกล่องบรรจุภัณฑ์สวยๆรู้จักการโปรโมทลงเพจทำสติ๊กเกอร์สวยๆ การซื้อโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตอะไรแต่การเข้าถึงและในส่วนนี้ครับผมคิดว่ามันจะคือความยั่งยืนนอกจากได้ รับรายได้จาก กรีดยาง ตัดปาล์มแล้วก็เสร็จประมาณ 9 โมงเช้าหลังจากนั้นอยู่ที่บ้านเราก็สามารถมีรายได้ได้ครับเพราะว่าของดีบ้านเรามีมากมายครับผมครับครับพี่
ผม นักการเมืองรุ่นใหม่นะครับคนที่เข้ามาเป็นนักบริหารการเมืองรุ่นใหม่นะครับมาเป็นนายกอบต.ท่านผู้ฟังครับอย่างที่ผมเกริ่นนำตั้งแต่หัวรายการว่าถ้านายกนะครับมีวิสัยทัศน์ ถ้านายกเข้าใจ คุณค่าของทรัพยากรในชุมชนแล้วหยิบยกขึ้นมาเป็นทุนแล้วนำไปสู่การพัฒนานะครับพัฒนาเพื่อที่จะให้มันเป็น สินค้าของชุมชนนะครับขายได้ทั้งในชุมชนด้วยการมาท่องเที่ยวชุมชนขายได้ทั้งเป็นสินค้าส่งออกน่าสนใจมากนะครับนายกโอบอกว่าวันนี้ รถสินค้าวิ่งเข้าชุมชนเราเนี่ยกวักไขว่นะครับเข้ามาส่งสินค้าให้เราเราสั่งซื้อสินค้าจากทั่วประเทศนะครับบริษัทขนส่งร่ำรวยนะครับบ้านเราสั่งเข้าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้สินค้าจากชุมชนของเราเนี่ยนะครับมีรถ วิ่งออกจากชุมชนขวักไขว่เพื่อนำสินค้าชุมชนเราเนี่ยไปขายไปส่งให้กับคนที่สั่งสินค้าจากชุมชนของเราประเด็นนี้น่าสนใจครับนายกโอครับ จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีฐานทรัพยากรมีทุนชุมชนมากมายประการหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเครือข่ายการเชื่อมโยงการผูกกันเป็นโซนเป็นพื้นที่เวลาไปเที่ยวไม่สามารถที่จะเที่ยวเฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งได้มันต้องเชื่อมโยงกันนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพื้นที่ นายกโอน้องโอมองเรื่องเครือข่ายท้องถิ่นนะครับในการจับมือกันมาพัฒนาเพื่อเป็นกลุ่มพื้นที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของสินค้าชุมชนอย่างไรบ้างครับน้องครับ
ตอนนี้พี่ครับคือผมได้จับมือกับ ตำบลใกล้เคียงคือตำบลทุ่งนาลีครับผมคุยกับนายกบอกว่ามันยุคนี้มันหมดยุคแล้วที่ต่างคนต่างเป็นนายกกันและก็ต่างคนถ้าในยุคที่ว่าเราทำแค่ถนนถมหลุมบ่อทำงานกับผู้รับเหมาอย่างนั้นคือได้ต่างคนต่างทำแต่ว่าผมมองว่าวันนี้ตำบลหนองธงของผมก็ติดกับภูเขาของพี่แล้วก็ทุกอย่างของผมก็มีไม่มากมันอาจจะแข็งแรงไม่พอสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวแต่ถ้าเราร่วมมือกันของพี่มีอ่างเก็บน้ำที่สวยมากของพี่มีหมู่บ้าน ชนเผ่ามันนี้อยู่ แล้วก็มีคนเริ่มมาแคมปิ้งมีสวนน้ำประชารัฐที่สวยมากแล้วก็ของผมมีน้ำตกแหล่งธรรมชาติมีสวนสละมากมายแล้วก็มีของดีผลิตภัณฑ์ในชุมชนเยอะแยะแล้วก็ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามาอยู่ในปฏิทินเล่มเดียวกันแล้วก็ คนไปมาเที่ยวน้ำตกบ้านผมไปกางเต็นท์ที่ทุ่งนาลีโอเคมากินสลัดที่นี่แล้วก็ไปกินสับปะรดที่ทุ่งนาลีอะไรเนี้ยและผมคิดว่าเครือข่ายแบบนี้คือผมว่าเป็นสิ่งน่าสนใจโดยเฉพาะตอนนี้ผมได้ ติดต่อผมได้ทำงาน present แล้วก็ผมได้รับการคัดเลือกเป็นงานวิจัยของมอ.ทักษิณและก็ม.หาดใหญ่ซึ่งทำการวิจัยเส้นทางการท่องเที่ยวถนนสายภูบรรทัดด้วยแล้วก็ผมพยายามจะหาทุกเครือข่ายภาคีที่ให้เขามามีแนวร่วมแล้วก็ ให้มาช่วยผลักดันชุมชนบ้านผมอย่างเช่นที่ผมได้รบกวนแล้วก็ขอคำปรึกษาจากที่วิชาญแบบนี้นะครับผมครับพี่ครับ
ครับผมนะครับวันนี้ถือว่าเป็น การสัมภาษณ์ที่สวยงามท่านผู้ฟังครับแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ มองไปข้างหน้าจะเติบโตไปข้างหน้าแล้วเป็นการสัมภาษณ์ที่ ถูกทางที่สุดมั้งครับใน ห่วงการสัมภาษณ์ กับ นักการเมืองกับนักบริหารท้องถิ่นนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่าบทสัมภาษณ์วันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีที่นักบริหารท้องถิ่นนะครับน่าจะ มีโอกาสได้ฟังนะครับการให้สัมภาษณ์ของน้องโอนะครับนายกโอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองธงนะครับอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงสักครั้งหนึ่งนะครับน่าสนใจมากขอบคุณน้องโอมากๆครับแล้วที่จะเข้าไปนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยตามประสบการณ์ที่มีตามแนวความคิดที่มีจะช่วยเสริมเติมเต็มให้ นายกโอนะครับได้ บริหารพื้นที่ไปสู่เป้าหมายไปสู่วิสัยทัศน์ที่วางไว้นะครับขอบคุณน้องโอมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่วิชาญครับขอบคุณนะครับแฟนรายการอสมททุกคนครับขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ